สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายตุ๋ยคือเก่าจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยมีแนวสิมาเว้าสู่ฟังจ้าพี่น้อง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แหละจ้า คือมื้อวานนี้พี่น้อง ยายตุ๋ยเปิดทีวีให้พ่อใหญ่เบิ่ง พ่อใหญ่เลาก็นั่งเบิ่งทีวีนั่งเบิ่งไปนั่งเบิ่งมายายตุ๋ยก็ว่าเอ้าเลาเป็นหยังคือจั่งเป็นซึมๆเศร้าๆ อันเป็นยายตุ๋ยเปิดข่าวให้เลาเบิ่งจ้ะพี่น้องเป็นข่าวไอ้สงครามไอ้รัสเซียกับยูเครนน่ะจ้ะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็เลยว่าเธอเป็นหยังบ่เธอโอเคบ่ เลาก็เลยบอกว่าฉันสงสารพวกที่เขาอพยพว่าซั่นเลาว่า เลาสงสารเขาน้ำตาคลอแหมพี่น้องจ้ะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าแล้วสงสารก็ทุกคนก็สงสารเบิดนั่นล่ะแล้วก็มันเฮ็ดหยังบ่ทันได้ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง เหตุการณ์ก็ยังบ่ทันได้ระงับเลาก็เลยบอกว่าเลาเห็นในข่าวน่ะพี่น้องสิมีประชาชนที่อพยพไปโปแลนด์น่ะพี่น้องไปประเทศโปแลนด์บัดนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า เลามีบ้านเลามีแฟล็ตอยู่โปแลนด์นำพี่น้อง บัดนี้เลาก็เลยบอกกับยายตุ๋ยว่าเธอโทรไปหา คนที่อยู่โปแลนด์ให้ฉันได้บ่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวยายตุ๋ยก็สิเว้า เท้าความไปย้อนหลังไปให้ฟังก่อนว่าเลาเป็นหยังคือจั่งบอกว่าให้ยายตุ๋ยโทรไปหาคนอยู่โปแลนด์ให้ คนอยู่โปแลนด์นี่ก็บ่แม่นผู้ใดจ้าพี่น้องก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติของแฟนเก่าเลา ซึ่งเขาอยู่โปแลนด์แล้วก็แฟนเก่าเลาน่ะก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่า เลาน่ะไปซื้อที่พี่น้องเลาน่ะไปซื้อบ้านพี่น้องไปซื้อบ้าน ซื้อบ้านแล้วบัดนี้เลยให้พวกที่เป็น แม่ของผู้สาวเลาน่ะ อยู่บ้านหลังนั้นไปก่อนคือเขาก็มีบ้านของเขาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาก็เป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ให้พ่อใหญ่นั่นน่ะพี่น้องเลามีบ้านอยู่โปแลนด์นี่ เลาเว้ายายตุ๋ยฟังเนาะว่าตั้งแต่กี้นี่ เลาบ่ทันได้พ้อกับยายตุ๋ยดอก เลาไปพ้อกับผู้หญิงโปแลนด์คนหนึ่ง บัดนี้ก็ฮักเขาพี่น้องฮักเขาก็ฮักเขาหลายบัดนี้อันเขาก็เขาเป็นเด็กน้อยเนาะเขาก็เป็นเด็กน้อยกว่ายายตุ๋ยนี่ตั้งว่าหลายปี เขาก็เลยบอกว่าเธอย้ายบ้านมาอยู่ กับบ้านฉันซะว่าซั่นว่ามาอยู่โปแลนด์ซะแม่ฉันเป็นพยาบาล เดี๋ยวแม่ฉันสิดูแลเธอเวลาเธอเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเวลาเธอแก่ชรามาว่าซั่นว่าซึ่งบ่ทันได้แต่งงานกันเดะจ้ะพี่น้องกับผู้หญิงคนนี้คือแบบแค่ฮักกันซื่อๆ เขาเนี่ยอาจสิบ่ได้ฮักเลาดอกแต่ว่าเลาน่ะฮักเขาหลงฮักเขาแล้วบัดนี้เขาก็บอกว่า แม่เขาน่ะเป็นพยาบาลน่ะเนาะสามารถที่สิดูแลได้ขายแฟล็ตซะขายบ้านซะเขาเอามาอยู่โปแลนด์ว่าซั่นว่าอันนี้คือที่เลาเว้าเป็น เรื่องความเป็นไปเป็นมาของเลาตั้งแต่ที่เลาเว้ายายตุ๋ยฟังเนาะ เลาก็เลยบอกว่าเลายังบ่ทันได้ขายดอกแฟล็ตน่ะบ้านน่ะเลาบ่ขายแต่ว่าเลาสิมาซื้อบ้านอยู่โปแลนด์ว่าซั่นว่า บัดนี้ลาวก็เลยซื้อพี่น้อง ลาวบอกให้ยายตุ๋ยฟังเนาะว่าตอนไปซื้อบ้านน่ะ มันบ่สามารถที่สิซื้อเป็นชื่อลาวได้ ก็เลยใส่เป็นชื่อแม่เขา แม่ของผู้สาวน่ะพี่น้อง บัดนี้บ้านหลังนั้นก็คือเป็นชื่อของเขา บ่แม่นชื่อของลาว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของเขาเบิดอะนะพี่น้อง บัดนี้ลาวก็เลยมาเว้ากับยายตุ๋ย ตอนที่เห็นประชาชนชาวยูเครนที่เขาเจ้าอพยพไปโปแลนด์น่ะเนาะพี่น้อง ลาวก็เลยบอกยายตุ๋ยว่า เธอโทรไปหาคนอยู่โปแลนด์ให้ฉันแหน่ ฉันอยากให้พวกที่เขาอพยพมาจากยูเครนน่ะ เขาเข้าไปพักอยู่ในแฟลตฉัน ว่าซั่นว่า ลาวว่าน่ะพี่น้อง บัดนี้ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า ฉันสิไปคุยกับผู้ใดได้ ในเมื่อคนที่อยู่โปแลนด์พี่น้อง เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้จักคน ยายตุ๋ยเคยโทรไปหาเขาแล้ว ตั้งแต่สมัยแต่กี้พี่น้อง ตั้งแต่สมัยที่พ่อใหญ่ลาวบ่ทันได้เป็นหลายปานนี้เนาะ แต่กี้ก็ว่าสิพากันไปโปแลนด์ สิพากันไปเที่ยว ตอนแรกน่ะ ยายตุ๋ยว่า ยายตุ๋ยก็บอกลาวเนาะว่า เธอคือบ่ขายซะ คันถ้าเธอบ่ไปอยู่พุ้น บ่ได้ไปพุ้น เธอสิไปมีบ้านไว้เฮ็ดหยังอยู่ไกลแท้ ยายตุ๋ยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ลาวก็เลยบอกว่า เอาไว้หั่นล่ะ เวลาเฮาไปเที่ยวโปแลนด์ เฮาก็สิได้มีหม่องพักอาศัย มันก็อยู่ใกล้ๆ โตเมืองนี่พี่น้อง ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า บ่จำเป็นต้องมีบ้านไว้ดอก ยายตุ๋ยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ คันถ้าเฮาสิไปเที่ยว เฮาสิไปนั่น เฮาก็บ่ได้ไปดู๋ดอก ก็ไปแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ไปเห็นครั้งเดียวก็พอแล้ว ก็ขายไปซะ ยายตุ๋ยก็เลยบอกลาวว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง คันถ้าเฮาสิไปเที่ยว เฮาก็แค่ไปพักโรงแรมหรือว่าไปพักอพาร์ตเมนต์หรืออิหยังก็ได้ ยายตุ๋ยก็เลยบอกลาวจั่งซี้เนาะ ว่าขายไปซะเป็นหยัง ยายตุ๋ยก็บอกลาว ลาวก็เลยบอกว่าโอเค ก็คือตกลงกันว่าสิขายพี่น้อง บัดนี้ยายตุ๋ยก็โทรไปเนาะ โทรไปหา โทรไปก็บ่มีผู้เว้าภาษาอังกฤษได้จักคนพี่น้อง เพราะว่าคนที่เป็นแฟนลาวน่ะ เป็นผู้สาวลาวแต่กี้น่ะ เขาตายพี่น้อง ก็พ่อแม่พี่น้องก็ส่วนมากก็เว้าภาษาโปแลนด์กันหมด เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้จักคน ก็เลยสื่อสารอิหยังกันบ่ได้พี่น้อง 10 กว่าปีได้ละพี่น้อง 10 กว่าปีได้แล้ว ที่เว้ากันมานี่เนาะ ตอนนั้นที่ยายตุ๋ยทำงานอยู่ บัดนี้ก็มีหมู่อยู่ประเทศโปแลนด์นี่หลายคนพี่น้อง ยายตุ๋ยก็เลยให้เขานี่สื่อสารให้ ให้เขานี่เว้ากับคนที่อยู่ทางโปแลนด์ บอกว่า ฉันมีแฟลตอยู่โปแลนด์ สามีฉันมีแฟลตอยู่โปแลนด์นี่ บัดนี้ฉันว่าฉันสิขาย แต่ว่าฉันบ่สามารถที่สิสื่อสารกับคนที่อยู่โปแลนด์ได้ เพราะว่าเขาเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้ เธอเว้าให้ฉันแหน่ เขาก็เลยเว้าให้ว่า ไบรอันต้องการจะขายแฟลตจั่งซั้นจั่งซี้ บัดนี้เขาก็เลยบอกว่าคันถ้าอยากขายก็ต้องให้ไบรอันมาว่าซั่นว่าให้ไบรอันมาเฮ็ดเพราะว่าเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภาษาโปแลนด์เบิดแล้วก็บ้านหลังนี้มันบ่แม่นชื่อของไบรอันมันเป็นชื่อของฉัน คันถ้าสมมุติว่าไบรอันอยากสิได้บ้านหลังนี้คืนไบรอันสิต้องมาจ้างทนายให้เขามาเฮ็ดเรื่องเฮ็ดอิหยังให้มันสิต้องเป็นมีขั้นตอนอีกหลายอย่างว่าซั่นว่า บัดนี้ก็คุยกันกับพ่อใหญ่ก็ตั้งใจว่าสิไปพี่น้องจ้าก็ตั้งใจว่าสิไปแล้วว่าเฮาไปขายเถาะได้น้อยได้หลายก็เอาเพราะว่าพ่อใหญ่เลาซื้อไว้ก็เงินก็หลายอยู่พี่น้องแฟลตเลาน่ะเป็นแฟลต เป็น คล้ายๆกันกับไปเป็นบ้าน ห้องชุดน่ะพี่น้อง มี3ห้องนอน2ห้องน้ำห้อง1ห้องโถง แล้วก็ ห้องครัวก็ใหญ่เลาเอารูปให้ยายตุ๋ยเบิ่งพี่น้องก็งามดีงามอยู่พี่น้อง บัดนี้เหตุการณ์ก็คือว่าสิไปก็บ่ได้ไปจักเทื่อพ่อใหญ่ก็เลยมาเกิดเป็นสโตรกก็เลย ย่างบ่ได้พี่น้องก็เลยไปไสบ่ได้ ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เสียดายอยู่เดะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิติดต่อกับผู้ใดได้เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ไปไสบ่ได้แล้วตอนนี้ซึ่งพ่อใหญ่เลาก็บอกยายตุ๋ยว่า มันก็คือสิยากแล้วล่ะที่สิไปขายแฟลตหลังนั้นได้ เพราะว่าฉันไปไสบ่ได้แล้วว่าซั่นเลาว่า ยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าโอเคบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกก็ให้เขาไปซะก็เลยบอกพ่อใหญ่เนาะก็ถือว่า เพราะว่าเขาผู้หญิงคนนั้นก็ เขาก็บ่ทันได้ได้อิหยังจากพ่อใหญ่ ก็ให้เขาไปซะและยายตุ๋ยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเขาตายไปแล้วเขาก็ มีพ่อมีแม่อยู่ก็ให้พ่อกับแม่เขาอยู่ซะเพราะว่าคันถ้าสมมุติว่าพ่อใหญ่เลาสิไปเฮ็ดเอกสารอิหยังต่ออิหยังเองมันก็คือสิยากพี่น้องมันก็คือสิหลายอย่างยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าตัดปัญหาไปว่า ก็บ่เป็นหยังดอกก็ปล่อยๆไปซะ แม่นโทรติดหรือว่าเขารับก็เว้ากันบ่รู้เรื่องอีก พ่อใหญ่เลาก็บอกกับยายตุ๋ยเนาะว่าคันถ้าเธออยากไปเที่ยวโปแลนด์เธอก็ไปได้เด้อ ฉันไปนำบ่ได้ก็ไปกับลูกสาวก็ได้ว่าซั่นเลาว่าน่ะพี่น้องมีบ้านมีแฟลตอยู่แล้วเธอบ่ต้องห่วงว่าซั่นว่ายายตุ๋ยก็เลยบอกเลาว่า มันสิไปได้จั่งใดในเมื่อฉันติดต่อผู้ใดก็บ่ได้คือเขาบ่รับโทรศัพท์ยายตุ๋ยแล้วจ้าตอนนี้เบอร์โทรเขาก็เปลี่ยนเบิดแล้ว คือจุดประสงค์หลักๆของพ่อใหญ่ที่เลาเว้าขึ้นมาถึงเรื่องบ้านอยู่โปแลนด์น่ะพี่น้องก็เพราะว่าเลานี่อยากให้ยายตุ๋ยน่ะโทรไปหาเขา อยากสิให้ประชาชนที่อพยพมาจากยูเครนน่ะได้ไปอยู่อาศัย คือเลาบอกว่าสามารถที่สิอยู่ได้หลายคนเลยเพราะว่าบ้านมี3ห้องนอนน่ะเนาะพี่น้องเนาะมีห้องครัวห้องอิหยังเขาสามารถที่สิอยู่ได้หลายคนก็อาจสิช่วยชีวิตได้อีกหลายคนเลาก็ว่าจั่งซี้อันนี้คือความต้องการของพ่อใหญ่แต่มันก็คงสิเป็นความหวังที่ริบหรี่เพราะว่ายายตุ๋ยไปติดต่อกับผู้ใดบ่ได้พี่น้องยายตุ๋ยก็พยายามที่สิโทร จากเบอร์โทรเก่าที่เคยโทรกันตั้งแต่ก่อนนี้เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขาอาจสิเปลี่ยนโทรศัพท์หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ เพราะว่าเขาบ่รับโทรศัพท์แล้ว อันนั้นก็คือความหวังก็เบิดไปแล้วพี่น้องจ้า อันนี้แหละจ้ะ ยายตุ๋ยก็มาเว้าให้ฟังเนาะ คือความต้องการของพ่อใหญ่เป็นจั่งใด ก็เป็นตาเหลือโตนลาวเด้พี่น้อง จั่งใดจั่งให้น้ำตาคลอหน่วย อันเห็นเขา อันเมื่อคืนนี่ เห็นระเบิด เห็นอิหยังอะเนาะ แล้วก็มีเขาเอาคนตายโยนลงหลุมอะพี่น้อง จนว่าได้บอกยายตุ๋ย ขนาดเว้าก๊อกๆแก๊กๆ ได้เว้าบ่ค่อยรู้เรื่อง บอกยายตุ๋ยบอกว่า เธอโทรไปโปแลนด์ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย บอกให้เขาเปิดบ้านให้พวกอพยพมาอยู่ ว่าซั่น ลาวว่านะ ก็ยายตุ๋ยก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำแหน่จ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายตุ๋ยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคือเก่าจ้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น อายุยืน บ่เจ็บบ่จน เงินเป็นถุงเป็นถังเด้อจ้าเด้อ มาเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า